การสืบเสาะอิสระ เรื่องน้ำอัดลม การออกแบบและดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการที่นักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้เรียนรู้เรื่องร่างกายของเรา หน่วยกระดูก และโครงสร้างร่างกาย นักเรียนได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของกระดูกและฟัน และวิธีการป้องกันดูแลให้กระดูกและฟันแข็งแรง ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นักเรียนได้สังเกตว่าเด็กๆส่วนใหญ่ชอบซื้อน้ำอัดลมดื่มเป็นประจำทุกวันในตอนเลิกเรียน จึงเกิดข้อสงสัยว่าน้ำอัดลมนั้นทำมาจากอะไร นักเรียนสืบค้นข้อมูล ได้ความรู้ว่าน้ำอัดลมทำมาจากอะไร และเกิดคำถามว่าหากกินต่อเนื่องเป็นเวลานานจะเป็นอย่างไร ขั้นที่ 2 การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน โดยการพูดคุย สนทนากับนักเรียน ได้รู้อะไรบ้างจากคำถามที่นักเรียนสงสัย และมีข้อสรุปว่าอย่างไร ขั้นที่ 3 ทดลองปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนทำการสืบค้นข้อมูลว่า น้ำอัดลมมีผลต่อร่างกายอย่างไร ตามความคิดของตนเอง ตามที่วางแผนไว้ บันทึกผลที่ได้จากการสืบเสาะ นักเรียนได้ทำการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และค้นพบว่าองค์ประกอบแรกและเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของน้ำอัดลม คือ น้ำ น้ำตาล กรดคาร์บอนิก คาเฟอีน และสารกันบูดหรือวัตถุกันเสีย จากข้อมูลที่ค้นพบสรุปได้ว่า น้ำอัดลมทำมาจากการอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปในน้ำด้วยความดันสูงมาก จนทำให้แก๊สนี้บางส่วนละลายน้ำเกิดเป็นกรดคาร์บอนิก นอกจากนี้น้ำอัดลมยังมีส่วนผสมอื่นๆ อีกคือ น้ำตาล คาเฟอีน สี และกลิ่นหรือรส รวมถึงสารกันบูดอีกด้วย นักเรียนค้นพบว่าถ้าดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำต่อเนื่อง จะทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกาย คือ คาเฟอีนในน้ำอัดลม จะทำให้รู้สึกกระสับกระส่าย วิตกกังวล นอนไม่หลับ ทำให้เป็นโรคกระเพาะ น้ำตาลในน้ำอัดลมทำให้เป็นเบาหวาน ความดัน และน้ำอัดลมถ้าดื่มต่อเนื่องเป็นเวลานาน ยังทำให้กระดูกพรุน เปราะบาง และทำให้ฟันผุอีกด้วย นักเรียนทำการทดลองว่าน้ำอัดลมมีผลต่อร่างกายอย่างไร 1. เตรียมวัสดุที่ใช้ในการทดลอง 1. กระดูกไก่จำนวน 2 ชิ้น 2. น้ำอัดลม 300 มิลลิลิตร 3. แก้วที่มีฝาปิด 4. ที่คีบ วิธีการทดลอง 1. นำกระดูกไก่มาล้างให้สะอาด 2. นำกระดูกไก่ใส่แก้วพลาสติกที่เตรียมไว้ 3. เทน้ำอัดลมปริมาตร 300 มิลลิลิตรลงไปในแก้ว 4. ทิ้งไว้เป็นเวลา 7 วัน สังเกตและบันทึกผล 3. สังเกตและจดบันทึกการสังเกต นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงทุก 2 วัน เป็นเวลา 7 วัน นักเรียนเลือกใช้กระดูกไก่ในการทดสอบ เนื่องจากหาง่าย และสามารถสังเกตได้ นักเรียนได้ทำการสังเกตกระดูกไก่ก่อนการทดลอง ระหว่างการทดลอง และหลังการทดลอง และบันทึกผลการทดลอง นำกระดูกไก่ล้างทำความสะอาด หลังจากนั้น สังเกตลักษณะของกระดูกไก่ เช่นสี ความแข็ง เป็นต้น แล้วบันทึกผลที่ได้จากการสังเกต ผลการสังเกตก่อนการทดลอง ผลการสังเกตวันที่ 1 หลังการทดลองผ่านไป 1 วัน พบว่าน้ำอัดลมในแก้วขุ่น มีเศษเนื้อไก่หลุดออกมาอยู่ก้นแก้ว กระดูกบางจุดเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ กระดูกไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผลการสังเกตวันที่ 3 นำกระดูกไก่ออกมาสังเกตและบันทึกผลที่ได้จากการสังเกต ผลการสังเกตวันที่ 5 สิ่งที่เกิดขึ้นภายในแก้วน้ำอัดลมที่ใช้แช่กระดูกไก่ นำกระดูกไก่ออกมาสังเกตและบันทึกผลที่ได้จากการสังเกต ลักษณะกระดูกไก่ที่เปลี่ยนแปลง บันทึกผลการสังเกตกระดูกไก่ การเปลี่ยนแปลงกระดูกไก่ในวันที่ 7 การเปลี่ยนแปลงของกระดูกไก่ บันทึกผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดูกไก่ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยายสิ่งที่ได้จากการสืบค้น การทดลองว่าผลที่ได้เป็นอย่างไร ครูสอบถามความคืบหน้า พูดคุยเกี่ยวกับการสืบเสาะหาข้อมูลเรื่องน้ำอัดลม ว่ามีประโยชน์อย่างไร และส่งผลต่อร่างกายอย่างไรบ้าง นักเรียนคิดว่าน้ำอัดลมถ้าดื่มมากๆ จะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนคนที่ 1 ทำให้กระดูกผุ นักเรียนคนที่ 2 ทำให้อ้วน นักเรียนคนที่ 3 ทำให้ฟันผุ นักเรียนได้เกิดความสงสัยว่า น้ำอัดลมทำให้กระดูกและฟันผุจริงหรือเปล่า จึงนำมาสู่การทดลองนำกระดูกไก่ไปแช่ในน้ำอัดลม จากผลการทดลอง ครูได้พูดคุยกับนักเรียน ได้สะท้อนความคิดเห็นว่า น้ำอัดลมถ้าดื่มมากๆ จะทำให้เกิดฟันผุ และมีผลต่อกระดูกจริง นอกจากนี้ยังทำให้เกิดโรคอ้วนได้อีกด้วย นักเรียนเสนอวิธีการดูแลสุขภาพ คือ ต้องดื่มในปริมาณน้อย และต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง ไม่ควรดื่มน้ำอัดลมติดต่อกันเป็นเวลานาน ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูลจากสิ่งที่ค้นพบ จากการสืบเสาะข้อมูลน้ำอัดลม พบว่าน้ำอัดลมทำมาจากน้ำเปล่า ผสมน้ำตาล และใส่สี ใส่กลิ่น อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปทำให้ซ่า และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะไปรวมตัวกับน้ำ ทำให้เป็นกรดอ่อนๆ ชื่อกรดคาร์บอนิก ขั้นที่ 6 อภิปรายผล สะท้อนความคิด หลังจากสืบเสาะทดลองของนักเรียนเสร็จสิ้นแล้ว นักเรียนพูดคุยเพื่ออภิปรายสิ่งที่ค้นพบ จากการสืบเสาะเรื่องน้ำอัดลมพบว่า น้ำอัดลมทำมาจากน้ำผสมน้ำตาล และอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลงน้ำ จะทำให้ซ่าและเป็นกรดทำให้ฟันและกระดูกผุ ทดสอบโดยนำกระดูกไก่มาแช่ในน้ำอัดลม ปริมาตร 300 มิลลิลิตร และตั้งทิ้งไว้ 7 วัน สังเกตและบันทึกผลโดยการจดบันทึก บรรยายตามสิ่งที่สังเกตได้ทุกๆ 2 วัน พบว่ากระดูกเปลี่ยนไปโดยสีของกระดูกจะซีดลง เมื่อนำที่คีบมาขูดดูจะนิ่มและแตกออกง่าย กระดูกที่แข็งเป็นรอยง่าย ซึ่งจากการทดลองทำให้รู้ว่าการดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำทุกวันจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ทำให้กระดูกเปราะและฟันผุ นอกจากนี้ยังทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้อีกด้วย ดังนั้นจึงไม่ควรดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป และควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง บันทึกข้อสรุปจากการค้นคว้า 2. สมมติฐาน ในการสืบเสาะนักเรียนมีสมมติฐานในการสืบเสาะ คือ การดื่มน้ำอัดลมทำให้ฟันผุ 3. การรวบรวมข้อมูล บันทึก และการจัดกระทำข้อมูล ทั้งกระบวนการและผลลัพธ์ที่ได้อย่างเป็นระบบ สืบเสาะอิสระเรื่องน้ำอัดลม 4. การนำเสนอ สื่อสาร ข้อค้นพบการสืบเสาะอิสระของนักเรียนให้กับผู้อื่น จากการสืบเสาะเรื่องน้ำอัดลม จากการทดสอบโดยนำกระดูกไก่มาแช่น้ำอัดลมและทิ้งไว้ 7 วัน สังเกตและบันทึกผลทุก 2 วัน พบว่ากระดูกเปลี่ยนไปโดยสีกระดูกจะซีดลง เอาที่คีบมาขูดดูจะนิ่มและแตกออกง่าย กระดูกที่แข็งเป็นรอยง่ายแสดงว่า การดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ได้แก่ ฟันผุ ฟันสึก กร่อน อ้วน กระดูกพรุน และกระดูกเปราะ ทำให้เป็นเบาหวาน เราจึงไม่ควรดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป และควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง